สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าในลุคนี้นั่นเองนะคะเออจะเป็นลุคที่แบบสุขภาพดีนะคะ แล้วก็อัปเดตการแต่งหน้าแบบใหม่ของมิวที่มิวชอบแบบแต่งในช่วงนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องสำอางที่มิวใช้ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่มิวจะแต่งยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะเนี่ยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ชอบมากเลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ มิวขอมาพูดถึงตัวหนึ่งที่มิวใช้ในช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าเออช่วยให้ผิวดูดีขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลดปัญหาจุดด่างดำต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะนั่นก็คือ การ์นิเย่ Natural Bright Complete Vitamin C Ampoule Serum นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเป็นแอมพูจาก การ์นิเย่ นั่นเองนะคะ ซึ่งแอมพูเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เหนือกว่าเซรั่มนั่นเองนะทุกคนก็คือจะมีความเข้มข้นแล้วก็มีส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากกว่าเซรั่มนั่นเองนะทุกคนมีสารสกัดต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ที่แบบบำรุงนิดเดียวก็จะช่วยให้ผิวของเราดูมีความว่าเออสุขภาพดีเปล่งปลั่งแล้วก็สวยดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนเออนะคะ ตัวนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของการกระจ่างใสนะคะ รวมไปถึงการลดเลือนฝ้าจุดด่างดำต่างๆ แล้วก็รอยสิวนะคะ รวมไปถึงรอยคล้ำใต้ตาด้วยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าอ่ะจริงๆอ่ะมิวใช้มาประมาณสามวันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้แหละเออนะคะ ก็รู้สึกว่าใต้ตาดูดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคนนอนปกติเลยนะ บางทีก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็นอนเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเริ่มมาใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนก็จะใช้อย่างที่บอกนะคะว่าใช้สกินแคร์ที่ช่วยผิวดูกระจ่างใสใช่ไหมล่ะแล้วก็แต่ช่วงที่ทดลองตัวนี้ก็คือหยุดไปเลยนั่นเองค่ะ ก็ไปบำรุงผิวอย่างอื่นแทนแล้วก็มาใช้ตัวที่ช่วยให้กระจ่างใสก็คือจะเป็นแอมพูตัวนี้ตัวเดียวเลยนั่นเองนะคะ ตัวกล่องนะคะเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนสองแพ็คแบบนี้นะคะ แพ็คหนึ่งก็จะมีอยู่หกแคปซูลนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวิตามินซี สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีไนอาซินาไมด์ด้วยนั่นเองนะคะเขาบอกว่าช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสก็เห็นผลรู้สึกได้ภายในหกวันนั่นเองนะทุกคนแต่มีใช้มาแค่สามวันเท่านั้นนะบอกก่อนนะคะว่าอาจจะไม่ได้แบบเห็นผลอย่างที่เขาบอกตามนั้นเป๊ะๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะหนึ่งกล่องเขามีอยู่สิบสองของแอมพูนะคะ แต่ละแอมพูก็จะมาในปริมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือตัวเนี้ย หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ซึ่งเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะ ทุกคนวิธีใช้นะคะของมิวก็คือจะ แกะออกมาอ่ะแกะออกมาแบบอันนี้นะคะ ฉีกออกมาสักอันหนึ่งนะ ตอนที่ใช้มันจะมีรอยตรงนี้อยู่เห็นไหมทุกคนนี่แล้วก็หักป๊อกลงมานั่นเองนะคะ ตามวิดีโอที่มิว insert เลยนั่นเองนะแล้วก็ ค่อยๆแบบไล่ฟองอากาศขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ให้ฟองอากาศอยู่ข้างบนก่อนแล้วก็ค่อยๆบีบเนื้อแอมพูลงมานั่นเองนะคะ ทุกคนต้องขอบอกเลยว่ามิวใช้ไม่หมดแคปซูลหนึ่งอ่ะจริงๆเขาแนะนำว่าให้ใช้หมดภายใน ครั้งเดียวนี่นะคะ แต่ว่าคือเราใช้ไม่หมดจริงทุกคนมันเยอะมากเขาให้มาเยอะจริงนะคะ เยอะกว่าหน้าเราไปประมาณสามเท่าก็คือมิวใช้แบบประมาณวันครึ่งเองนะก็คือสามครั้งเลยนะคะทุกคน หน้าที่มันมีขนาดพื้นที่ใหญ่กว่ามิวนะคะก็สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวนี่นะใช้ได้ทางผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยเออตัวนี้คือ แดดส่องมาเหมือนรู้คิวอะตัวเนี้ยแต่ว่ามันมิวจะมีสิวตรงนี้เพิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเออนะแล้วก็ต้องดูมาดูกันว่าหลังจากหกวันไปแล้วอย่างเงี้ยสิวมันจะเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวมิวจะมาอัปเดตใช้แล้วชอบปลายเดือนก็แล้วกันนวดนวดไปบนฝ่ามือก่อนนะคะแล้วก็ค่อย นวดไปแบบบริเวณผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใช้ตัวที่เหลือนะคะเน้นบริเวณแบบใต้ตานะมันจะเน้นแบบมากๆเลยที่ใต้ตาแล้วก็บริเวณสิวตรงนี้นะคะแล้วก็จุดด่างดำตรงนี้นั่นเองนะคะทุกช่วงผิวที่มันไม่ค่อยมีสิวไม่มีอะไรมันก็จะรู้สึกแบบธรรมดาไม่ได้แบบแสบไม่คันอะไรแต่ว่าช่วงสิวอะตรงเนี้ยกำลังปะทุเลยทุกคนรู้สึกว่าปฏิกิริยาเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็รู้สึกว่าอ่ะใช้แล้วไม่ได้แสบมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันมีการอาการแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำปฏิกิริยากับสิวนั่นเองนะคะมีกลิ่นแบบการ์นิเย่เลยทุกคนถ้าใครใช้ครีมเซรั่มของการ์นิเย่อะไรเงี้ยแต่มิวไม่เคยใช้เซรั่มนะมิวเคยใช้ครีมที่เป็นครีมทาผิวของการ์นิเย่ก็คือกลิ่นนั้นเลยนั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนั่นเองนะก็จะได้หกวันพอดีนะถ้าใครใช้หนึ่งแคปซูลแต่ว่ามิวใช้แบบนี้มันก็อ่ะ <laughs> แล้วแต่คนนะคะว่าแบบจะใช้ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะแต่ว่ามาแนะนำกันบอกไว้มิวอะบีบตัวเนี้ยไม่หมดใช่ไหมมิวก็เลยต้องแงะไอตัวตรงนี้พลาสติกออกมาให้มันแบบใช้ให้มันหมดอะทุกคนเพราะว่าเสียดายเนื้อเขานะคะเออให้แบบว่าใช้ได้แบบให้มันคุ้มค่าไปเลยนั่นเองนะคะแล้วหลังใช้นะคะก็รู้สึกว่าผิวหน้าดูชุ่มชื้นแต่ว่าไม่มันเยอะไม่เหนียวนะคะแล้วก็ไม่แสบแบบขนาดรับไม่ได้เนี่ยทุกคนไม่ได้แสบขนาดเป็นกรดสาดหน้าอะไรเงี้ยแล้วแอมพูตัวเนี้ยก็คือใช้ง่ายมากทุกคนเพราะมิวเคยใช้แอมพูตัวก่อนมานะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นขวดแบบหลอดแก้วเล็กๆอะซึ่งต้องเอามาหักอีกทีนึงแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก แล้วหักตอนนั้นนะคะก็คือแบบเขาจะมีที่หักให้นั่นแหละแต่ว่าพอกดไปปึ๊กอะเศษแก้วบางทีมันกระเด็นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตกใจแล้วก็คือทำไมมันต้องยุ่งยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ก็คือเป็นหักแบบแค่เนี้ยปึ๊กมันก็หักเลยนั่นเองนะทุกคนซึ่งก็ง่ายต่อการใช้แล้วก็ง่ายต่อการพกไปแบบเที่ยวด้วยนั่นเองนะคะทุกคนก็พกใส่กระเป๋าได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกจะร้าวอะไรยังไงเวลาใช้ก็คือแบบฉีกแล้วก็เอาเก็บใส่กระเป๋าไปได้เลยนั่นเองนะคะใครไปกี่วันก็ฉีกตามวันที่เราใช้เลยนั่นเองนะคะทุกคนก็คือใช้ง่ายแล้วก็เห็นผลรู้สึกว่าเนี่ย ก็ดูแสงที่มันส่องเข้ามาสิ เลิศมากนะคะผิวดูชุ่มชื้นดูเนียนละเอียดมากอันนี้ก็คือช่วงเช้ามิวก็ทาตามปกติเลยแล้วก็ทาครีมกันแดดทับอีกทีหนึ่งแค่นั้นนะคะตัวนี้แล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นเองชอบอะดีงามนะคะแล้วก็ช่วยผิวดูชุ่มชื้นดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นตัวผิวกระจ่างใสคือเห็นผลได้ดีงามมากจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาบอกเลยนะคะแต่ว่าตัวจุดด่างดำรอยคล้ำใต้ตาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันจะต้องดูผลกันต่อไปนี่นะคะทุกคนว่าแบบมันจะได้ดีประมาณไหน ปลายเดือนเราก็จะมาเมาส์กันอีกทีนึงนะคะสำหรับเซรั่มตัวนี้เอาเป็นว่ามาบอกให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะคะ ว่าตัวนี้คือน่าลองมากแล้วก็ไปสอยตามมิวกันได้เลยนะคะทุกคนราคาไม่แพงนะคะ ราคาประมาณกล่องหนึ่งประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ซึ่งก็คือคุ้มค่ามากนะคะ บางตัวสกินแคร์บางตัวราคาเป็นพันนะทุกคนแต่ว่าใช้ได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ สามารถนะคะ ถึงจะใช้ได้หกวันแต่ว่าเป็นแอมพูอีกตัวหนึ่งที่น่าลองแล้วก็มีคุณสมบัติแบบครบตามที่ผิวเราต้องการนั่นเองทุกคนไปลองกันนะคะ ของการ์นิเย่นั่นเองค่ะมิวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างได้เลยนะคะ ทุกคนไปซื้อตามกัน ดีงามคอนซีลเลอร์ตัวดีตัวเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะของ ESANE์ นั่นเองทุกคนเบอร์ศูนย์ห้าสียองใหญ่นะคะซึ่งฝาหลุดไปแล้วนะคะเราก็จะวนๆ warm เนื้อก่อนนะคะ อย่างที่เคยบอกเลย ตัวนี้คือดีมากทุกคนแล้วก็ใช้แทนคอนซีลเลอร์ไปแล้วนี่นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ยังมีรอยคล้ำใต้ตาอยู่ก็เน้นบริเวณที่ใต้ตานะ แล้วก็จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเองนะสีแบบเข้ากับผิวมีมากเลยดิ มีจะทาบริเวณเปลือกตาด้วยเลยนะคะ ทุกคนปกปิดให้มันแบบเออสีมันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะเกลี่ยมาถึงตรงจมูกเลยแล้วก็ตรงหน้าแก้มเลยนั่นเองนะคะส่วนตรงนี้มันก็จะกดที่สิวก่อนเกลี่ยๆที่ขอบให้เขาเบลอๆก็ปิดรอยที่เราแบบต้องการจะปิดแค่นั้นเองนะ มิวมีแค่สิวตรงเนี้ย แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาที่มันต้องการปกปิดแค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นก็เปิดเผยได้อะไรเงี้ยยังพอได้ทาปากก่อนนะคะทุกคนมิวก็จะใช้เป็นลิปตัวนี้นะคะ ตัวใหม่น่ารักที่มิวเคยรีวิวไปแล้วว่าอ่ามันเป็นแบบลิปอ่าช่วยความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยนะจะเป็นของ Cathydoll นั่นเองนะทุกคน Wanna Shine ลิปสติกนะคะ เบอร์สามนี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย สีไม่ได้กลบปากมิดขนาดนั้นนะคะ มันยังเห็นขอบปากอยู่นะปัดแก้มเนื้อครีมกันนะคะมิวจะใช้เป็นลิปเหมือนเดิมนะคะมิวใช้เป็น Maybelline นั่น Cushion Matte นะคะ ซี เอ็ม ศูนย์หก นะทุกคนน่าจะเป็นรุ่น Cushion Matte นะถ้าจำไม่ผิดเนื้อแบบ cushion จริงนั่นเองสีชัดอยู่เนี่ยสีชัดอยู่ชัดอยู่ อืมอืมอุ้ยสวยมากสวยมาก ทาตรงนี้ด้วย ขอแบบเอาที่เหลือทาที่ปากเลยนะคะทุกคนสีน่ารักมาก ส้มๆนิดนึงส้มแดงชุ่มชื้นนิดนึงแต่ว่าคิ้วยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะก็จะใช้เป็นของ Maybelline Tattoo Brow นะคะ Up to สามสิบหก Pigment Pencil นั่นเองนะคะสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะทุกคนเราพอมีคิ้วอยู่แล้วใช่ไหมช่วงนี้ก็เขียนด้วยสีนี้ย้อมผมแดงแบบแดงมากนะคะทุกคนก็เออจะใช้ สีคิ้วอ่อนๆนิดนึงนะคะก็เน้นไปที่บริเวณหางคิ้วนะค่อยๆปัดไปนั่นเองนะคะทุกคนเขียนคิ้วเหมือนเดิมเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะสกิดหัวคิ้วเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ก็ปัดคิ้วขึ้นนะคะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่มิวลืมคืออะไรนะคะลืมทาแป้งเนี่ยทุกคนอย่างที่เห็นนะคะที่มิวทาแค่คอนซีลเลอร์ใช่ค่ะมิวทาแค่นี้จริงๆนะไม่ได้ทาแป้งพับเลยนะคะแต่ทาเป็นแป้งฝุ่นแทนนี่นะทุกคนใช้ตัวเดิมนะคะเป็น พอนด์ ทรี ดี ไฮยาโคเรียนโกนั่นเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดีทุกคนแป้งเขาเนื้อดีนะทุกคนเป็นสีเนื้อนะแล้วก็เล่นแสงดีด้วยแล้วก็จะใช้เป็นคู่กับแปรงพุ่มๆแบบนี้นะทุกคนแปรงปัดแป้งนะคะอะไรก็ได้ ดีมาก งานผิวลดลงกว่าแต่ก่อนเยอะมากเพราะเมื่อก่อนใช้แบบถ้าไปไหนก็คือรองพื้น cushion อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่แล้วจ้ะ แค่นี้รอด เพราะว่าผิวหน้ามันดีไงทุกคนผิวหน้าดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนั่นเองนะคะทุกคนเออย้อมผมแดงใช่ไหมคะก็อยากจะให้แบบสีคิ้วอ่อนกว่านี้นิดนึงก็เลยใช้เป็นอ่ามาสคาร่าคิ้วนะคะ Melinda นั่นเองนะทุกคนเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะนี่สีนี้เลย ใช้กี่ทีก็สวยนะคะถ้าอยากให้สีขนคิ้วอ่อนลงนะมิวก็จะแบบย้อนขนคิ้วไปก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆปัดขึ้นอะไรอย่างนี้นี่มันก็ได้สีคิ้วที่อ่อนลงนั่นเองนะ งานตามิวใช้ glitter ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะเป็นอของจากจีนนะที่มิวเคยลองของไปแล้วทุกคนแต่ว่าคลิปนี้น่าจะ on ก่อนนะคะ <laughs> ก็เลยอาใช้ให้ดูเลยก็แล้วกันนะคะตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนี่นะทุกคน glitter อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะแต่ว่า glitter เนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะแบบเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นสีนี้นะสีส้มๆอมทองอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเกลี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเดี๋ยวมิวจะทาให้ดูอะทาไปที่ทั่วเปลือกตาเลยนั่นเองนะคะใช้นิ้วเกลี่ยแบบขอบๆเขา เห็นไหมมันจะมีความแบบเหลือบๆนิดนึงแต่ว่าธรรมชาติมากเลยแล้วก็มันก็จะแต่งตาแค่ตาบนแค่นั้นทุกคนแทบเอาก็ได้ทุกคนสวย หัวตานิดนึง เพิ่มหัวตานิดนึงนะคะจะเป็นของจากจีนอีกเช่นเดียวกันนะคะที่มิวเคยลองของไปนะเป็นเบอร์ จี ศูนย์ สอง นั่นเองนะคะที่หัวตานะคะตอนนี้ ทาไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะก็แค่ทา ไปนี่แค่นี้เลย นี่มิวไม่ค่อยได้ใช้แบบอะไรเนื้อแบบน้ำแล้วนะช่วงนี้จะใช้เป็นแบบฝุ่นแทนนั่นเองนะคะสีอะไรก็ได้นะทุกคนแต่มิวจะใช้ใช้เป็นสีน้ำตาลแบบตาลเข้มแบบนี้ทุกคนใช้คู่กับแปรงที่มันเป็นแบนแบบนี้นี่นะคะก็แตะเข้ามานะเขียนไปตามแบบโคนขนตาเลยนะ ก็ลากหางออกนะคะทุกคน มันจะได้เป็นเงาๆนิดนึงเห็นไหมเออเนี่ยแบบนี้เบาๆ ใครคิดว่ามันไม่แหลมพอก็เอาแบบเนี้ยปาดเอา เออนะเนี่ยมันจะได้แบบเงาที่โคนขนตาขึ้นมาแบบนิดนึงนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้มมากนะ ถ้ายาวไปก็ลบออกมันเป็นแบบฝุ่นนะคะมันลบได้ ปัดขนตาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะปัดแก้มกันนะคะ B Cara นั่นเองนะทุกคน B Colorful นะคะรุ่นนี้เป็น Star Magic Color Gradient Blush นั่นเองนะทุกคนเบอร์ศูนย์ห้านั่นเองนะ ข้างบนจะเป็นแบบอารมณ์ไฮไลท์อมชมพูข้างล่างก็จะเป็น blush อมชมพูปัดรวมกันไปเลยนะคะเพื่อความง่าย ตัวนี้ค่อนข้างฟาวนิดนึงนะมีฝุ่นเยอะ ปัดบริเวณที่หน้าแก้มนะคะ ผิวอ่อนๆนะทุกคนเห็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะปัดหลายทีได้มือหนักได้นะตัวนี้ แต่สวยน่ารักมากเลยลุคเนี้ยเฮ้ย ธรรมดานะบอกเลยเป็นลิปตัวใหม่นะคะของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น glitter นั่นเองนะคะทุกคนศูนย์ห้าชื่อรุ่นเต็มๆเขาชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Bling Bling Glitter Shine Lipstick นั่นเองนะคะทุกคนเนื้อเขาจะเป็นแบบ glitter อย่างเงี้ยทุกคน glitter ไปเลยนี่นะคะแล้วก็มีทั้งหมดสิบสีนะถ้าจะไม่ผิดไปลองมานะคะแล้วก็มีทั้งเนื้อที่มันเป็นชายๆนิดนึงเนี่ยแบบเนี้ย glitter เต็มมาเต็มมากแล้วก็เป็นสีออกโทนชมพูอมส้มอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ อันนี้มาสคาร่านะเบอร์หกถึงเบอร์สิบเขาจะเป็นเนื้อ matte แต่ว่าเขาจะมี glitter ด้วย แต่นั้นน่ะสีชัด แต่ว่าไม่ค่อยมี glitter เท่าไหร่แต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า glitter แน่นมากนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเบอร์ห้านะทุกคน ใครอยากได้ปาก glitter นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้อายแชโดว์ รุ่นนี้สวยมาก กลิ่นเขาจะเป็นตูกัสสีเขียวนั่นเองนะคะทุกคน ลุคที่ออกมานะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นไหมดูแบบไม่กระตกกระตากเกินไป แต่ว่าก็แบบแต่งได้ไม่ยากนะคะมิวคิดว่าเออจากที่แบบลงตาแล้วก็สีแก้มสีปากอะไรเงี้ยคือมันน่าไปหมดเลยนะคะ แล้วก็น่ามองมากๆด้วย มันไม่อ่อนจนเกินไป แต่ว่ามันก็ไม่เข้มจนเกินไป เที่ยวห้างไปเที่ยวแบบพบปะผู้คนได้ไม่ตกใจเนี่ยทุกคนอื่นไม่กลัวเออนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าสีปากเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายนิดนึงนะคะ ทุกคนนะตอนที่เราเปิดหน้ากากแล้วมันก็จะสวยกว่านั่นเองนะคะเออนะก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าผิวสวยมากเลยนะคะเพราะว่าสกินแคร์เราดีนั่นเองทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปลองใช้กันแอมพูของการ์นิเย่ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็ช่วยให้ผิวมีคือแบบโชว์ผิว แต่งหน้าโชว์ผิวได้ในระดับหนึ่งทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ cushion รองพื้นปกกลบหน้าทุกสิ่งอย่างเหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเองนะทุกคนก็แต่งหน้าโชว์ผิวได้ประมาณนี้เลยนะทำให้หน้าเราดูมีแบบสุขภาพดีแล้วก็สดชื่นน่ามองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็มีว่าแต่งให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ก็จะมาแต่งให้ดูอีกนั่นเองทุกคนแต่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย แต่งตามกันได้นะทุกคนสวยมากเลยชอบมากดูสิ ผิวเรืองแสงมากอะ